โหมอไซค์จริงปะเนี่ยไอชิน
แข่งปะ
พิมพ์ดีๆผมมองไม่ค่อยเห็นดิ ผมสายตาสั้นเนี่ยทุกคน
เอ้ยพี่เรือง
เฮ้ยน้องน้องน้อง
Bunreuang
จะหลุดจะหลุดจะหลุด
น้องดี
จะหลุดจะหลุดจะหลุด กูด่าก่อนเลย
ขอบคุณครับ
เฮ้ยแล้วคนหายไปไหนอะ ไม่ได้เหินคนป่ะ
เออ
ทำไมเรา
เราอยู่เวิร์กปกติวะ
มามามาน้องเราเรามายืนแอคดีกว่ามาเราอย่า มามามา
เฮ้ยเย่
ว่ามันจะโดนพอนี่แหละไอ้เหี้ย แรกไม่โดน แรกไม่โดนอะไรหรอก
เอ้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้วไฟไฟไปดีกว่า ไอ้เหี้ยเดี๋ยว ไอ้เหี้ย มากูจะนอนกูจะนอนกูจะนอนแบบแอดปาร์
พูดเลยก็ได้ครับ
ยังไม่ครบ
เราครบแล้วมีแค่พี่บังพี่หลงเขาครบ
กูจะนอนแบบแอดปาร์ตนะ โอ้ รดน้ำศพออนไลน์พ่อมึงอะรดน้ำศพออนไลน์ไอ้เหี้ยโอ้โหดูมึงพิมพ์ดิ โอ้โห โอ้ยมึงเกินไปไอ้เหี้ย พี่วันนี้ผมต้องด่าจริงนะพี่พี่ลิซี่แบ็คผมต้องด่าจริงๆนะดูมันพิมพ์อ่ะ อย่างเหลือนี่เหี้ย มึงดูดิระดับหัวหัวเขาคุยเขาเขายืนหน้ากันเว้ย แล้วกูอ่ะกูอ่ะอยู่หัวหัวกูคือกูก็เอาพูดตรงๆนะถ้าพูดตรงๆกูก็กูก็ กูก็หัวหัวอยู่ปะล่ะมึงก็ว่าปะมึงว่ากูก็หัวหัวปะล่ะถูกปะล่ะหัวหัวก็คุยกัน อืมหัวคุยอ่ะหัวคุยอ่ะ อุ้ยมียอดเข้านะ ยอดเข้าเท่าไหร่วะมียอดเข้านะ มียอดเข้านะ อืม สุนัขรับใช้เออ อืม ขอบ อืมหัวดอเออ อะไร ทะลุมันให้มาร์คสิบถึงยี่สิบนาทีครับ กูเพิ่งมาร์คมาประมาณสิบห้านาทีเอง <laughs> เปิดเจอยอดสิบบาทแม่งวางโดน เปิดเจอ เออเจอยอดสิบบาทแม่งวางโทรศัพท์ เออ โอ้ยขอบคุณครับ เฮ้ยโอ้โหมึงเลื้อนเกิน
สัปเหร่อโดเนทมา สิบ บาท
เห็นไหมไอ้ควาย มันไม่อ่านเลยไอ้เหี้ยพิมพ์มาเยอะเกินอ่ะ อ่ะได้ช้อนอ่ะได้ คุยอะไรช้อนคุยอะไรช้อนคุยอะไรช้อนช้อนช้อนคุยคุยอ่ะร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่ง โอนเลย คุยอะไรช้อนคุยอะไรช้อนช้อนช้อนคุยคุยคุยอ่ะเห็นไหมกดเอแล้วนะ กดเอแล้วนะ กดเอแล้วนะ อุ้ยยอดมายอดมา ยอดมาอีกแล้ว หน้าย่นเหมือนหนังไข่หมาที่บ้านเลยครับโอ้ขอบคุณครับ
โดเนทมาสิบบาท หน้าย่นเหมือนหนังไก่หมาที่บ้านเลยครับ
โอ้ขอบคุณครับสิบบาทขอบคุณครับ เมื่อไหร่จะคุยเนี่ย เฮ้ย มึงเคลียร์ดิพวกมึงเคลียร์ดิพวกมึงเคลียร์ดิ แม่งมันคือเราเขารออะไรกันอะ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ กูไม่เคยหมิ่นเงินน้อยไม่เคยวาสนาอยู่แล้วครับ สิบบาทกูก็เอาครับ
ฮัลโหลเยับยับยับเข้ามาหน่อยจะได้ยินทั้งคู่
โอ้ มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
นึกว่าน้าจะมา
อ่ะได้ยินใช่ไหมยังเฮได้ยินใช่ไหม
ได้ยินครับ
ได้ยินครับได้ยินครับ
โอเค เอ่อ Uk ได้ยินใช่ไหม
ได้ยินครับได้ยินครับ
ฉี่อะไรวะ
ไม่ได้ยินครับ นายก พูดหรือเปล่าหรือว่าชี้อะไรอยู่ครับ
อ้าว กำลังอ่านอยู่โอเค
อืมเอาแล้วนะเอาแล้วนะ
เอ่อเรียกมาทั้งคู่ก็คือจะมาชี้แจงสถานการณ์ปัจจุบันก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่ามันมีการ
มาต้องได้ ทรงต้องมี อ่า อ่า อ่า
เอ่อแจ้งกันไปแจ้งกันมา
มาต้องได้ทรงต้องมีนะ
เหมือนเดิมภาพเดิม
อืม
เพิ่มเติมไม่มีอะไรเปลี่ยนจากที่คุยกันไปเมื่อวาน ซึ่ง
อืม
โดยเอ่อทีมงานอย่างที่บอกไปเมื่อวานเนาะอาจจะมีระบบเข้ามาช่วยแต่ซึ่งอ่ะระบบก็อาจจะ
อืม
รวนๆอะไรบ้างโอเคก็มีการแก้ไขเบื้องต้นไปแล้วแหละแล้วก็
อืม
เอ่อการแก้ไขเบื้องต้นอันดับแรกก็คือเรื่องระบบนะครับก็ อาจจะยังไม่ไม่ไม่ตอบตอบโจทย์พอซึ่งอาจจะมีการแก้ไข
อาจจะยัง
ปัญหาที่สองเพิ่มเติมไปด้วยนะครับก็คือปรับเปลี่ยนในเรื่องของกฎวิธีการเล่นวิธีการอุ้มนะครับให้
คำตอบอาจจะยังผิด อ่า
ให้ทั้งคู่เนี่ยได้เนาะผมก็ เหมือนตรงกลางที่แบบเออไม่อยากให้ทุกคน
ย้อนมาอีกแล้ว
เล่นกันลำบากหรือว่า
น้ำซุปกะโหลกหมา
น้ำซุปกระโหลกหมาโดเนทมาสิบบาท
มีการเกิดการแจ้งอะไรที่มันวุ่นวายกันเกิดขึ้นเนาะจะได้
เส้นเล็กไม่
กูไม่เกี่ยว
เล่นกันสนุก
ผักไม่เผ็ด
กูไม่เกี่ยว
สนุก
ไม่งอกไม่แดก เพราะกลัวอ้วน
โอเค
กูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยว
ง่ายๆเลยการปรับเปลี่ยนกฎครั้งนี้นะครับจะ ปรับเปลี่ยนใน สามกิจกรรม อ๋อขอโทษทีสี่ครับก็คือเป็นกิจกรรมทั้งหมดนะครับแล้วก็ยกเว้น AirDrop
อ่า
อืม แป๊บหนึ่งนะ ผมกำลังไล่อยู่ โอเค ตึ๊ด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 
จะครบละกูจะกูจะปิดกล้อง
ไอโก้มาร์กหน้าได้ดูเฮี้ยมากเลยเนาะ
โอเคกฎใหม่ที่บังคับใช้นะครับ บังคับใช้ที่ Airdrop Gang
หน้าเหมือนเฮี้ยเลย
โอ้โห
ตัวบวกยักษ์
โอ้ดูตู้เพื่อนกูมันด่ากูอ่ะไอ้เหี้ยมึงดูตู้เพื่อนกูมันด่ากู
งัดร้าน อ่า แล้วก็ดูเอลนะครับ
โอ้โห
สี่อย่างนะครับที่จะ
อ่าฟังก่อนฟังก่อน
นำกฎใหม่เข้ามาใช้กฎของการอุ้มนะครับเบื้องต้นกฎนะครับ
อ่า
จะมีผลบังคับใช้หลังรีเที่ยงคืนที่จะถึงนี้นะครับ
อ่า
กฎคร่าวๆนะครับ ก็พูดให้แบบว่าสรุปให้เข้าใจเฉยๆเนาะ แล้วซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวอยากให้ไปอ่านกันเพิ่มเติมด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมพูดให้เข้าใจง่ายๆนะครับ
อ่า
ก็คือ
งงโดเนทมาสิบบาท
เราไม่ให้เคลื่อนย้ายศพคู่กรณีอยู่แล้วนะครับในกรณีที่
ไม่ต้องใช้มาร์กหน้าหรอกโก้สำหรับโก้ใช้แค่อสุจิก็พอแค่นี้หน้าก็ใสละ
เรา อุ้มผิดพลาด นะครับ แล้วได้มีการขอโทษในทันที
กะแดะ ใช้ที่มาร์กหน้าแอบขโมยของลิ้นจี่อะเปล่า
นะครับ เราจะตัด เคสนั้นเป็นโมฆะให้นะครับ
เงียบเงียบด้วยเหม็นปาก
ในส่วนของแอดมิน แต่การขอโทษอยู่ที่ ดุลพินิจของ แอดมิน นะครับ อย่างเช่น
น้ำซุปกะโหลกหมาโดเนทมาสิบบาท
ถ้าเราพูดขอโทษแต่เป็นการขอโทษที่เหมือนล้อหลอกหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันดูแบบ
พ่อกูขายก๋วยเตี๋ยวผิดไรวะไอโก้
ไม่ได้แบบว่าขอโทษจริงๆอะครับ
ไอ้
อืมดุลพินิจของแอดมินนะครับก็จะ
กู ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ มึงนี่พิมพ์สุ่มเสี่ยงจริงๆนะ
ไม่โมฆะให้ก็จะโดนโดนโทษนะครับ
มึงนี่พิมพ์สุ่มเสี่ยงจริงๆนะ มึงนี่พิมพ์สุ่มเสี่ยงจริงๆนะ เมื่อกี้เขาพูดอะไรนะ เฮ้ยกูไม่ได้ฟังเลยเมื่อกี้เขาพูดอะไรนะอะไรโมคะโมคะนะคือหนึ่งหนึ่งละเสมอกันหนึ่งหนึ่ง
ก็
ที่ฟังที่จบไป
มีการแก้ไขเพิ่มเติม อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่มเติมตอนแรกเรื่องการอุ้มของระบบอะครับ ไอ้สี่กิจกรรมที่บอกไป ก่อนหน้านี้อะครับ คือระบบพยายามจะอัปเดตในส่วนที่ ไม่สามารถอุ้มฝั่งตรงข้ามได้เลย จะอุ้มได้แต่ฝั่งตัว ตัวเอง จะเป็นการบล็อกโดยระบบเลย อันนี้แจ้งไว้ให้ทราบเฉยๆนะครับ โอเค มาต่อนะฮะในเรื่องของบทลงโทษ
อ่า
อย่างที่บอกครับผม ถ้ามีการมีหลักฐาน ต้องมีหลักฐานนะ หลักฐานที่ใช้
อ่า
ต้องเป็นหลักฐานที่สมบูรณ์นะครับ
หลักฐานที่ใช้อ่า
หลักฐานที่สมบูรณ์มีอะไรบ้าง
สมบูรณ์
ก็คือมีเสียงที่ชัดเจน
อ่า
มีภาพที่ชัดเจนที่ไม่ใช่ภาพตัดมาครึ่งหนึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเห็นไม่เต็มนะครับ
อ่า อ่า
ภาพชัดเจนเสียงชัดเจน
เสียงชัดเจน
เอ่อในกรณีอาจจะมีคำถามเนาะว่า เอ้ยพี่ แล้วถ้าผมกดแล้วฝั่งตรงข้ามได้ยิน ซึ่งเราดูเจตนาเป็นหลักนะครับ ถ้าเรากดแล้ว โอเค คุณอาจจะวงไมค์มันปรับไม่ทันหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่คุณมีเจตนาที่จะขอโทษและปล่อยศพในทันที
อ่า
อันนี้เรายกให้เป็นโมฆะได้ครับ
อ่าถ้ามีศพแล้วเออปล่อยเลยอ่าโมคะ
แล้วก็ ในกรณีที่ เอ้ย ผมอุ้มแล้วขอโทษ อุ้มแล้วขอโทษอย่างเงี้ยครับ ถ้าเป็นการกระทำผิดซ้ำๆซ้ำๆโดยที่เหมือนจงใจจะก่อกวนนะ ภาษาชาวบ้านคือกวนกวนตีนนะครับ ก็จะโดนเหมือนกัน โอเค อันนี้แจ้งไว้เบื้องต้นนะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดมากกว่านี้เดี๋ยวประกาศให้นะครับ ในทั้งในนิตยสารแล้วก็ เอ่อในเมืองอาจจะมีประกาศให้นะครับ แล้วก็พรุ่งนี้อาจจะประชุมอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็ไปอ่านให้ให้ฉาฉานให้เข้าใจ อันนี้ก็คือสิ่งที่พี่อธิบายเบื้องต้นให้ทั้งสองแก๊งที่มีปัญหากับเรื่องนี้โดยเฉพาะแล้วกัน เพราะว่าแก๊งอื่นเขาก็ยังไม่ได้มีปัญหากับเรื่องนี้เนาะ มีแค่เราสองแก๊งเนี่ยแหละที่มีปัญหากับเรื่องนี้โดยเฉพาะ ก็เลยมาชี้แจงให้เข้าใจทั้งคู่ มีตรงไหนเพิ่มเติมไหมครับ ทั้งคู่เลย ทีละอ่ะฝั่งยังเฮก่อนก็ได้อ่ะ
ฝั่งผมไม่มีครับ ฝั่งผมไม่มีครับ
ไม่มี โอเค Uk
มาอีกแล้ว
น้ำซุปกะโหลกหมา
ไม่มีเข้าใจทั้งคู่นะ เข้าใจใช่ไหมเนี่ย เข้าใจจริงๆโอเค
ไอโก้อ้า
โอเค แต่ว่าบอกก่อนนะครับว่ารีนี้ปกตินะครับ ปกตินะ
อันนี้กูไม่เกี่ยว
ยังไม่เปลี่ยนนะครับกฎ
อันนี้กูไม่เกี่ยว
บังคับใช้ก็ต่อเมื่อประกาศออกมาแล้วนะครับ อันนี้บอกไว้ให้ทราบว่าเออหลังเที่ยงคืนจะมีการประกาศก็ระวังด้วยสำหรับรีนี้แล้วกัน
ครับรับทราบครับ
โอเคครับผมแยกย้ายได้อันนี้แจ้งให้ทราบ
สิบนาที
ขอบคุณครับ
อีกสิบนาทีระวังดีๆนะ
เฮ้ย
ต้องมี
ไอ้ airdrop พี่พี่อลิซิแม็กบอกว่าอะไรนะคิวละร้อยใช่ไหม ผมรอเลย
ก็ดีแบบบล็อกไม่ต้องอุ้มฝั่งตรงข้ามแม่งเลยในกิจกรรม
ผมรอเลยกูปิดกล้องแล้วทุกคนกูไปหาเนี่ยแหละ
จริงพี่
แม่งไม่อุ้มแม่งไม่อุ้มเพื่อนด้วย
ทีนี้มึงไม่พี่รู้ป่ะตอนแรกอะตอนแรกที่ผมคิดว่าถ้ามันมีกฎนี้ป่ะผมกะให้แม่งชุบตรงนั้นไปแล้วไม่ต้องอุ้มหรอกไอสัตว์ไม่งั้นโดนตัดคน
เสียงที่หนูส่งไปให้เขาหนูโคตรเสียงหนูโคตรรู้สึกผิดอ่ะ
ไม่เป็นไรเฟนไม่เป็นไร
เปิดไลน์ไม่เกี่ยวดิเปิดถ้าไม่กูเมมไงกูต้องเมมไงกูต้องเมมไง
นะอ่ะเพราะมึงเป็นคนพูดช้าเนี่ยมึงลองพูดขอโทษครับดิตอนมึงอุ้มอ่ะเดี๋ยวมึงลองพูดดิเออไหนลองพูดดิ
อ๋อ โอ้ครับ
เอ้ย
อันนี้กูต้องตี
มันรู้ได้ไงมันรู้ได้ไง
ไม่อันนี้กูต้องตีละ เกิน
โก้มาร์กหน้าแล้วทำให้พี่นึกถึงยายแก่หน้าหย่นเลย ไอโก้มันเย็ดตัวเมีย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 ไม่โนเย็ดตัวเมียไม่โนเอยอไม่ตรีดอตอไม่
กูให้เหลือง
ไม่ตรี
กูให้เหลือง
เอหออีไม้ตรียอไอมอไม้ตรีมอโอนอไม้ตรีไมยมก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 
พี่พี่ชาย
ว่าว่าว่าไงครับว่าไง
กับสี่ทุ่มนี่คือยังไง
พี่ชายเลิฟ
ครับครับครับว่าไงน้องเลิฟ
ปกติว่าอะไร
ว่าไงครับว่าไง
ร้านนี้เราเจอกันนะคุณเปเปอร์
ทำไมรันจังครับทำไมรันจังทำไมรันจัง
ธรรมดาครับ
จะตีพี่เลยเหรอ
ตีดิ
พี่พี่ชายมาโก้เรา
ไอเป็ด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 
สี่ทุ่มมัน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ยังไงก็เจอแน่นอนอ่ะ
พูด
ไม่ไม่
อะไรนะพูดว่าอะไรนะ
ใครอ่ะ
เออใครเนี่ย
ใครอ่ะ
ใครเนี่ยไม่ใช่นะนี่
มันไม่มาก่อนเนี่ยเดี๋ยวมันจะชุลมุนเรื่องเรื่องการ active คนนะเว้ย
พี่ตามพี่ตามน้ำทำไมอ่ะพี่ไม่ใช่พี่ตาม
ต้องตามอ่ะเฮียต้องตามเพื่อนต้องตาม
มันก็ได้อยู่แต่ไม่ได้เข้าวอล
พี่หนูอายนั่น
มา
เข้าวอล
กูหนึ่งห้ามาไอสัตว์มาไม่มีเสียเว้ย คุยอะไรหน้าหนังหี เอาหนึ่งหนึ่งมีเป้าหนึ่งหนึ่งมีเป้าหนึ่งหนึ่งมีเป้าเอาเป้าเอาเป้า เอาเป้า เอาเป้า เฮ้ยเอาเป้า เอาเป้ามาดิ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 หนึ่งหนึ่งมีมาดิมาดิ มาดิมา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  มาดิมาดิ อุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห ไอ้เหี้ย โอ้ ควายฉุนว่ะ ไอ้เหี้ย โอ้มันไม่กล้านี่ว่ะโอ้ ควาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โดนจูงไอ้โง่โอ้โหโดนจูง โอ้โหโดนจูง โอ้โหโดนจูงโอ้โห โอ้โห
ฟาสเตี๋ยวเรือโดเนตมาสิบบาท ขอกินบะหมี่สิบก้อนหน่อยครับ
อ่า ไม่หนึ่งห้ามันสู้ยากอยู่แล้วทุกคนถูกปะล่ะ ไม่กูกูก็นึกว่าจะกล้าไงไม่เป็นไรหรอก ไม่กูก็นึกว่ากล้าไง เพราะโอกาสมันได้ล้านมันเยอะอยู่แล้วไงถูกปะล่ะ มันจะกลัวมัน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 ได้ล้านอยู่แล้วไง ถูกปะล่ะ ถ้าแบบเออมีสิทธิ์เสียล้านอย่างเงี้ยมีสิทธิ์โอกาส <laughs> เข้าไปอยู่เลย โอ้โหอยากให้เห็นอะไรแบบนี้แอนเป็น
วายโดเนตมาหนึ่งร้อยบาท
ได้ครับพี่ขอบคุณครับหนึ่งร้อยบาท
อย่าให้เห็นอะไรแบบนั้นอีกนะน้อง
ได้ครับพี่ขอโทษดีครับขอโทษดีครับหลวมตัวไปไหนครับพี่เมื่อกี้หลวมตัวไปไหน หลวมตัวไปไหน